หนุ่มศรรามเคลื่อนไหวถึงแก้วตาดวงใจน้องวีจิ หลังโดนแซะไม่ยอมพูด อยู่กับแม่คงคุยจ้อแล้ว ต้องบอกเลยว่ายังมีเรื่องราวให้ติดตามอยู่เสมอสำหรับติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ถึงแม้ว่าเลิกรากันไปแล้ว แต่ยังคงมีประเด็นออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาแฉอดีตสามีอย่างหนุ่มศรราม ว่าเลี้ยงลูกไม่ดีพัฒนาการช้า ไม่มีเวลาให้ลูก ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง ซึ่งจากนั้นทางด้านอดีตสามี ก็ออกมาแฉกลับจนหมดสิ้น พร้อมเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้จะเงียบหายไปแล้ว ซึ่งล่าสุดทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์ รูปภาพคู่กับน้องวีจิเนื่องในวันแม่ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าตอนนี้วีจิยังไม่พูดเลย ถ้าอยู่กับแม่ป่านนี้ คงคุยจ้อแล้ว ซึ่งล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามเองก็ออกมาโพสต์คลิปลูกสาวน้องวีจิ พร้อมข้อความระบุ หนูเพิ่งตื่นค่ะป๊าป๊ารักวีจิ #ตั้งใจทำงานเลี้ยงลูกดูแลแม่ #save วีจิ นั่นเองล่ะค่ะ